หินและโคลนสไลด์ลงมากลบถนนอย่างมิดชิด บ้านเรือนละแวกใกล้เคียงต่างได้รับความเสียหาย เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าเคลียร์พื้นที่ เมื่อคืนวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา เจียอี้เกิดฝนตกหนัก ส่งผลให้เกิดดินถล่ม สร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในตำบลจูฉี ดินที่ถล่มลงมาส่งผลให้ครอบครัวหนึ่งที่กำลังจัดงานศพอยู่ ต้องงมหาร่างผู้เสียชีวิตกันจ้าละหวั่น เนื่องจากโรงศพและร่างผู้เสียชีวิตถูกโคลนกลบจนมิดชิด ชาวบ้านเปิดเผยว่าขณะที่เกิดดินถล่ม บางคนก็วิ่งหนีแทบไม่ทัน ญาติผู้เสียชีวิตเปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวว่า การค้นหาศพเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากโคลนทับถมกันสูงถึง 20 เซนติเมตร ด้านกำนันเปิดเผยว่าตนยังไม่กล้าเข้าออกพื้นที่ เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องอาจส่งผลให้ดินและหินถล่มลงมาอีกได้ ภายหลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้ความช่วยเหลือ จึงสามารถนำศพที่จมอยู่ใต้โคลนออกมาได้ นอกจากตำบลจูชีแล้วในตำบลจงผู่ยังได้รับรายงานความเสียหายจากฝนที่ตกลงมาครั้งนี้ด้วย เมื่อสังเกตจากภาพกล้องวงจรปิด หลังฝนตกหนักน้ำก็เอ่อทะลัก จนทำให้ถนนกลายเป็นคูน้ำ แม้ระดับน้ำจะท่วมถึงข้อเท้า แต่ก็ไม่สามารถขัดขวางประชาชนที่กำลังเพลิดเพลินกับอาหารและการแสดงบนเวที ในการกินเลี้ยงเทศกาลสารทจีนได้ ธีรวจาง ทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน